ตักเสิร์ฟใส่นี่เลยค่ะทุกคน ค่ะ วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาจ้าพี่น้องคะมื้อนี้เรามาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆกันค่ะทุกคน กับข้าวบ้านวราพรมื้อนี้ก็จะ เป็นหมูอบซอส มะเขือเทศค่ะทุกคน ก็ บ่ได้มีหยังหลายก็มี เนื้อหมู มีพริกหยวก ขาวแดง ซอสมะเขือเทศที่วราพรเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็มีผงปรุงรส กระเทียม เกลือ พริกไทย แล้วก็น้ำมันโอลีฟค่ะทุกคนค่ะ เป็นกับข้าวง่ายๆเนาะ เรามาเฮ็ดหมูอบเอ่อมะเขือเทศกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันโอลีฟลงไป พอน้ำมันร้อน เราก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองนิดนึง แล้วก็เอาเนื้อหมูลงไปทอด ทั้งสองชิ้นเลยนะทุกคน ใช้เวลาทอดเนื้อหมูด้านละสองนาทีค่ะ พอทอดให้เหลืองนิดนึง เราก็กลับเนื้อหมูค่ะ ข้างละสองนาทีนะ พอเนื้อหมูเหลืองหรือหอมเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ เกลี่ยๆมันให้กระจายนิดนึงนะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง แล้วเราก็เกลี่ยให้ซอสมันกระจาย แล้วก็กดเนื้อหมูให้มันลงไปในน้ำซอส ให้น้ำซอสมันท่วมเนื้อหมูนิดนึงค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ตั้งไฟทิ้งไว้สามนาทีให้เดือดก่อนค่ะ สามนาทีผ่านไปหม้อเดือด เราก็ตักเนื้อหมูใส่ภาชนะสำหรับเข้าตู้เตาอบได้ แล้วก็เทน้ำซอสราดลงไปค่ะ แต่งหน้าด้วยพริกหยวกเขียวแดง ใส่ลงไปเราจะใส่มากหรือน้อยตามความชอบของเรานะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแห้งลงไปได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เอาเข้าตู้อบ อบในอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็เป็นอันว่าสุกค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักเสิร์ฟใส่เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
Hey, I'm going clean off a bean in the drop.
เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน หมูอบซอสมะเขือเทศ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei.